มาเปรียบเทียบนะครับ พิมพ์ด้านหลังเหรียญ เก๊กับแท้นะครับ มาดู ด้านหลังนะครับ ถ้าดูเผินๆก็เหมือนเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าส่องดูรายละเอียดนะครับ พื้นผิวเหรียญ ครับไล่แต่แต่ใต้หัวหูเหรียญลงมาเนี่ยอันนี้เก๊นะครับเหรียญเก๊จะไม่เป็นธรรมชาตินะครับ เส้นเสี้ยนเส้นรัศมี ไม่มีนะครับ พื้นผิวด้านด้านทื่อๆ เบอร์เบอร์นะครับ มาดูของแท้นะครับ นี่ใต้หูเหรียญเส้นรัศมีกระแทกปั๊มเห็นชัดเจนนะครับ เป็นธรรมชาติ นี่นะครับ ขอบเหรียญเส้นเหยียบตัวตัด นะครับ พื้นผิวมีเส้นรัศมี นี่นะครับ เส้นเสี้ยนเส้นรัศมีเป็นธรรมชาติชัดเจนนะครับ ของแท้แบบนี้ นะครับ นี่ แล้วมาดูฟอนต์หนังสือนะครับ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด วัดสร้างนี่นะครับ มาดู มาส่องดูรายละเอียดนะครับ ดูความแตกต่าง อันนี้เก๊นะครับ จะไม่คมชัดหัวนะครับ หัวตัวหนังสือจะไม่เป็นเม็ดกลมเลยนะครับ ตัวเลข สองห้าหนึ่งเจ็ด ไม่มีเม็ดกลม ผอมๆนะครับ มาดูของแท้นะครับ คมคมหัวเป็นเม็ดกลมๆชัดเจนนะครับ นี่ แบบนี้นะครับ เหรียญแท้ฟอนต์ตัวหนังสือ นะครับ แตกต่างกันชัดเจนนะครับ เหรียญเขาค้อหลวงปู่แหวน